สวัสดีครับทุกคน ผมโจ้หนึ่งในแฟนนรกจาก Twin Monkey นะครับ วันนี้ผมจะมาเจาะลึกตัว Whitepaper ของเกม ecio นะครับ ก็ผมกำลังรอจะเล่นเกมนี้อยู่ครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวมาทำ whitepaper ดีกว่า จะได้เป็นการศึกษาหาข้อมูลของตัวผมเองไปในตัวด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมทำขึ้นจากความสามารถภาษาอังกฤษเท่าที่ผมมีนะครับ อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง ก็เพื่อนๆสามารถแนะนำผมได้นะครับ ผมแปลมาจากตัว whitepaper ของเกม ecio ครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุน การลงทุนมันมีความเสี่ยง เพื่อนๆทุกคนควรศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ผมเล่นของผมอยู่แล้วนะครับ ตัว ecio เนี่ยนะครับ หัวใจหลักของเกมมันก็คือตัวนี้ครับ Space Warrior Space Warrior เนี่ยเราต้องใช้ในการเล่นอย่างน้อยทั้งหมด สาม ตัวนะครับ แล้วก็มากสุดจะใช้อยู่ที่ หก ตัวนะครับ ใน หนึ่ง ทีม Space Warrior เนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของ nft และเราสามารถหา nft พวกนี้ได้จาก Mystery Box หรือว่า Lottery ครับ หรืออีกวิธีหนึ่งในการหาตัว Space Warrior นะครับ ก็คือการหา Genomic Fragment ครับ ก็คือส่วนพวกนี้แหละครับ ส่วนประกอบจากการเล่นเกมนะครับ และเอามารวมกันเป็น Space Warrior โดยที่เราจะต้องใช้แบบเดียวกันทั้งหมด สาม ชิ้นเพื่อทำการโคลนตัว Space Warrior นะครับ Space Warrior ทุกตัวนะครับ จะมีชิ้นส่วนอยู่ทั้งหมด เจ็ด ชิ้นส่วนครับ เจ็ด part ก็จะมี Character Battle Suit Weapon Battle Pet Battle Drone Battle Gear แล้วก็ Originate นะครับ จุดกำเนิดว่าเกิดมาจากที่ไหน ซึ่งแต่ละ part เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบแตกต่างกันไปใช่ไหมครับ การผสมผสานชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะทำให้เกิดรูปแบบที่แตกต่างกันถึง สี่สิบเอ็ด ล้านแบบครับ และ part แต่ละ part ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยก็จะมีความสามารถและระดับที่แตกต่างกัน ชิ้นส่วนบางอันยังสามารถส่งเสริมความสามารถของกันและกันได้ ยิ่งเรามีชิ้นส่วนที่ดี Space Warrior ของเราเนี่ยก็จะยิ่งเก่งขึ้นนะครับ เราสามารถอัปเกรดความสามารถของ Space Warrior ได้ทางระบบ Ranking System ที่ผมจะพูดต่อไปนะครับ และในทั้งหมด เจ็ด ชิ้นส่วน เจ็ด part นี้นะครับ เรายังสามารถเลือกเปลี่ยนแบบ Random หรือว่าเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนแบบที่เราต้องการได้ครับใน Battle Lab และ Forging Station ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน ผมจะพูดใน part ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือชิ้นส่วนของตัว Character Part ครับ ก็มีระดับ Common Rare Epic แล้วก็ Legendary ครับ ผมมี nft ตัวนี้นะ พูโต เอ้ย ปาทู <laughs> Weapon Part แต่ละอันก็จะมีระดับเหมือนกันครับ Common Rare Epic แล้วก็ Legendary Battle Suit Originate เนี่ยจะเป็นตัวเดียวที่ไม่มีระดับนะครับ No Rarity ก็จะบอกว่าจุดกำเนิดของตัวฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยมันมาจากไหนครับ จากดาวอังคาร จากดาวจูปิเตอร์ จากดวงจันทร์ จากโลก หรือว่าดาวเสาร์ครับ Battle Gear Battle Drone Battle Pet แล้ว Space Warrior เนี่ยเราจะหาได้จากที่ไหนครับ ก็การหา Space Warrior เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งคือการสุ่มเปิดลอตเตอรี่ครับ โดยใช้เหรียญลาคิมา อันนี้ก็จะเป็นลอตเตอรี่แบบธรรมดานะครับ แบบ common ข้อสอง สุ่มเปิดพรีเมียมลอตเตอรี่โดยใช้เหรียญ ecio อันนี้ก็จะมีโอกาสได้ตัวที่มันดีขึ้นมาหน่อยนะครับ อาจจะได้ระดับ Epic หรือว่าระดับ Rare สาม สุ่มจากกล่อง Mystery Box ทั้ง สาม แบบ ที่ได้จากการเล่นเกมหรือว่าการร่วมกิจกรรมต่างๆ สี่ ใช้ Genomic Fragment สาม ชิ้น แลกเปลี่ยนตัว Space Warrior เหมือนที่บอกครับก็คือเราใช้ Genomic Fragment สาม อันเนี่ยนะครับทำการโคลน Space Warrior ได้นะครับ ข้อ ห้า ซื้อตามกิจกรรมต่างๆครับ ส่วนมากตามกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็น Space Warrior แบบ Limited นะครับ ดอกจันตรงนี้นะครับ ตัว Legendary Space Warrior เนี่ยเราสามารถหาได้จากการแลกเปลี่ยน Genomic Fragment ระดับ Legendary สาม ชิ้นเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถหาตัว Legendary Space Warrior เนี่ยจากการเปิดตัวลอตเตอรี่หรือว่าเปิดตัว Mystery Box อะไรพวกนี้ได้นะครับ Rarity หรือว่าระดับมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ระดับนะครับ Common Rare Epic Legendary แล้วก็ Limited เหมือนที่บอกครับ Common เนี่ยจะหาง่ายที่สุด คิดเป็นสัดส่วนประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ Rare หายากกว่า Common แต่ยังคงหาได้จากการสุ่มลอตเตอรี่ คิดเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นส่วนทั้งหมด สาม Epic หายากมาก ผมก็ไม่มีนะครับระดับ Epic สามารถหาได้จาก Epic Mystery Box และ Premium Lottery คิดเป็นสัดส่วนอยู่ประมาณ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นส่วนทั้งหมด ที่จริงผมเปิดตัว Epic Mystery Box ไปแล้วแหละ แต่ว่าได้ตัว nft ระดับ Rare ครับ ไม่ได้ระดับ Epic ก็ยังดีนะ บางคนเปิดได้แต่ Common ข้อ สี่ ครับ Legendary หายากที่สุดในเกมจะ drop จากศัตรูระดับ Legendary เท่านั้น เหมือนที่ผมบอกนะครับ drop ตัว Genomic Fragment ระดับ Legendary มาแล้วก็เอามาผสมกัน สาม อันครับ โคลนเป็น Space Warrior ระดับ Legendary ได้นะครับ ข้อ ห้า สุดท้าย Limited จัดเป็นประเภทพิเศษนะครับ สามารถซื้อได้จากกิจกรรมพิเศษเท่านั้น และมีจำนวนจำกัดครับแต่ละตัว Ranking System อันนี้คือระบบที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ Space Warrior ทุกประเภทเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้สูงสุดทั้งหมด ห้า เลเวลนะครับ และในทุกเลเวลเนี่ยจะต้องใช้ nft สาม ตัวในการอัปเกรด และ nft ทั้ง สาม ตัวนั้นอาจจะถูกทำลายทิ้งหรือเหมือนแบบ burn ทิ้งนะครับ หลังจากจบกระบวนการอัปเกรด ซึ่งโอกาสในการอัปเกรดสำเร็จเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละเลเวลด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Rank ที่หนึ่ง Crewman ก็เป็น rank พื้นฐานของ Space Warrior ทุกตัวนะครับ Lieutenant rank ที่สอง จะมีการเพิ่มค่าพลังต่างๆเล็กน้อยครับ และมีโอกาสสำเร็จอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สาม Commander rank ที่สาม เพิ่มค่าพลังต่างๆมากขึ้น และมีโอกาสสำเร็จอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ กัปตัน rank นี้จะมีการอัปเกรดค่าพลังในการต่อสู้ และมีโอกาสสำเร็จอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อ ห้า Admiral ก็คือเป็น rank ที่สูงที่สุดแล้วนะครับ จะได้รับโบนัส Supreme Commander ที่แทบจะไร้เทียมทาน กับโอกาสสำเร็จแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะหายากมากครับ ผมว่าเกมนี้มันมีระบบ burn ตัว nft เยอะมากนะ คิดดูดีกว่าจะ burn มาเป็น Admiral ได้เนี่ย เราต้อง burn กี่ครั้งอะมีโอกาสสำเร็จตรงนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอันเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ อะกว่าจะ burn ไอ้กัปตัน สาม อันเนี่ย เพื่อมาเป็นไอ้ตัว Admiral ได้เนี่ยโหน่าจะยากพอสมควรครับ Elemental System และในจักรวาลของ ecio เนี่ยนะครับ ตัวอาวุธแล้วก็ชุดเกราะเนี่ยจะมีธาตุอยู่ด้วยกัน สาม แบบครับ Physical Bionicle แล้วก็ Radical ซึ่งธาตุแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะส่งผลตามตารางนะครับ อย่าง Physical ก็จะชนะ Bionicle Bionicle เนี่ยชนะ Radical และ Radical เนี่ยก็จะชนะ Physical สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเอาอาวุธแบบ Physical นะครับ มาเจอกับชุดเกราะแบบ Bionicle Physical Bionicle นี่นะครับ ผลที่ได้ก็คือเราจะโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาอาวุธแบบ Radical ไปโจมตี Bionicle นะครับ มันก็จะส่งผลให้เราโจมตีเบาลงครับ ลบไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ part แรกเดี๋ยวผมต่อ part สองนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันใช้เวลาในการทำสไลด์ด้วยครับ ผมก็ตั้งใจทำเต็มที่นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าใจง่ายหรือเข้าใจยาก แต่ก็พยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเต็มที่นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้มันก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง อย่าลืมช่วยผมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.